เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โหโคตรเท่เลยดูดิ ดูดิลงลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
งูจงอางเลื้อยข้ามถนนถูกรถยนต์เหยียบกลางลำตัวหนีเข้าบ้านเจ้าหน้าที่กกต.ตราด การยางตราดเผยต้องขยายเวลาขึ้นทะเบียนออกไปเหตุชาวสวนยางไม่เข้าใจการขึ้นทะเบียน เกษตรกรชาวสวนระบุต้องปรับตัวสร้างอาชีพเสริมหลังราคายางพาราตกต่ำ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม งูจงอางเลื้อยข้ามถนนถูกรถยนต์เหยียบกลางลำตัวทำให้หนีเข้าบ้านเจ้าหน้าที่กกต.ตราด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่บ้านเลขที่ สี่สิบทับหนึ่ง ถึง สี่สิบทับสอง ตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดตราด สมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราด ได้รับแจ้งจากนายพีระเอกปิยกุลเจ้าหน้าที่กกต.ตราด เจ้าของบ้านว่ามีงูเลื้อยเข้ามาภายใน ขอให้ช่วยจับหน่อย หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดที่มีความชำนาญในการจับงู เมื่อเดินทางไปถึงมีชาวบ้านใกล้เคียงมุงดูสถานที่ และ เมื่อไปถึงบ้านหลังดังกล่าว มีชาวบ้านใกล้เคียงอยู่ในเหตุการณ์จำนวนมาก ขณะที่นายพีระได้ชี้จุดที่งูเลื้อยเข้าไปบริเวณข้างบ้าน โดยพบว่างูตัวนี้เป็นงูจงอางขนาดความยาวประมาณ สอง เมตร ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นจะต้องปีนขึ้นไปบนกำแพง แล้วใช้อุปกรณ์จับงูเนื่องจากเกรงว่าจะถูกงูจงอางทำร้ายในขณะที่กำลังจับ แต่ปรากฏว่างูจงอางตัวนี้ได้สิ้นใจต ตายไปแล้ว ทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้ใช้อุปกรณ์ จับงูคล้องที่หัวก่อนจะนำออกจากบ้านพร้อมใส่กระสอบเพื่อนำไปทิ้ง นายพีระกล่าวว่างูตัวนี้ได้เลื้อยมาจากฝั่งตรงข้าม ในขณะที่เลื้อยมานั้นได้ถูกรถเหยียบบริเวณลำตัวก่อนที่จะเลื้อยหนีเข้ามาในบ้านของตนเองและพยายามจะเข้าบ้าน ซึ่งได้แจ้งขอความช่วยเหลือไปยังกู้ภัยตราดให้มาจับ สุดท้ายก็ตายเพราะถูกรถเหยียบ การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดเผยต้องขยายเวลาขึ้นทะเบียนออกไป เหตุชาวสวนยางยังไม่เข้าใจการขึ้นทะเบียน นายจตุรงค์พุ่มศรีสวัสดิ์ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดเปิดเผยว่า หลังจากได้เปิดให้เกษตรกรชาวสวนยางขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางตามประกาศของคณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยล่าสุดมีเกษตรกรชาวสวนยางพาราขึ้นทะเบียนแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย โดยการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดได้ขยายเวลาจากเดิมเมื่อเดือนธันวาคม ซึ่งจะขยายเวลาไปจนกว่าจะมีการขึ้นทะเบียน ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดระบุว่าปัญหาที่ทำให้ล่าช้ามาจากความไม่เข้าใจของเกษตรกร บางครั้งนำเอกสารมาไม่ครบ บางคนกรีดหรือเป็นเจ้าของร่วมทำให้ต้องมีการตรวจเช็คข้อมูล
ครับเรื่องขึ้นทะเบียนเจ้าของสวนยางกับคนกรีดยางของการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรากำหนดว่าให้มาขึ้น ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ แต่ว่าเนื่องจากมีเกษตรกรบางคนยังยังไม่ได้มาขึ้นยังตกค้างเราก็จะขยายเวลาให้ไปไปเรื่อยๆแล้วครับ คือจนกว่าจะขึ้นหมดแล้วครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นหลักฐานที่จะมาใช้เรื่องการขอทุนสงเคราะห์เรื่องการขอรับเงินช่วยเหลือสวัสดิการอะไรต่างๆที่ที่ทางภาครัฐกำหนดนะครับ ในส่วนของ ปัจจุบันเนี่ยที่ตราดเนี่ยนะครับเราขึ้นไปได้แล้วประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย ปัญหาอุปสรรคที่ล่าช้าก็คือว่าหนึ่ง เอ่อตัวเกษตรกรเนี่ย อาจจะยังไม่เข้าใจว่าตัวเนี้ย มาขึ้นเรื่องคนกรีดอะไรเนี่ยแล้วก็ตัว ลูกจ้างคนกรีดเนี่ยบางทีไม่ได้พามาพร้อมกัน ท่านี้หลักฐานที่จะขึ้นทะเบียนคนกรีดได้นี่ก็คือต้องเจ้าของสวนจะต้องมาขึ้นมีแปลงขึ้นเป็นหลัก ก่อนถึงจะมีคนกรีดตามได้ท่านี้ ถ้าแยกกันมาคนละครั้งนี่เวลาจะลงทะเบียนอะไรเนี่ยมันตรวจสอบข้อมูลยากมากเพราะมันต้องไปเชื่อมโยงเรื่องหลักฐานที่ดินว่าคนกรีด ในแปลงหลักฐานที่ดินแปลงไหนของเจ้าของก็คือคนกรีดก็ต้องระบุแปลงเลขฐานที่ดินตัวแปลงนั้นเหมือนกัน นะครับ
ด้านนายชัยสิริสุขะ ชาวสวนตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมืองจังหวัดตราดกล่าวว่า กับโครงการที่รัฐบาลได้มีการรับซื้อยางในราคา สี่สิบห้า บาทนั้น พอใจระดับหนึ่ง แต่ในระยะยาวจะต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ราคายางอย่างต่อเนื่อง เพราะที่ผ่านมาได้รับผลกระทบมาโดยตลอด
ก็พอใช้ได้นะ อืมเพราะว่าราคานี้ก็ช่วยมานะ
ครับ
แต่แต่บ้านเรายังไม่ซื้อนะ มันก็ซื้ออยู่ประมาณสิบ สี่สิบห้าบาทนะ อืม
กับโครงการที่เขาจะรับซื้อยาง
อ๋อ
ที่เราพอใจขนาด
ก็พอใจนะ
ครับ
อืมอืมพอใจ
กับราคายางที่มันตกต่ำขนาดนั้นพี่คิดจะไปปลูกอย่างอื่นไหมครับ
ก็ ก็คิดเหมือนกันแต่ว่ามัน พื้นที่เรามันสูงนะไม่รู้ว่าจะไปทำเป็นไรน้ำมันก็ไม่มี อืมมันก็ ก็ต้องอย่างเดิมไปก่อน
เลย
อืม
ถ้าราคามันมันไม่มันไม่ขึ้นเลยพี่จะทำกินยังไง
ไม่ขึ้นเลยมันก็แย่นะ <laughs> ราคานี้มันก็อยู่ก็ไม่ได้แล้วอืมอืม
ครับ
คือคือไม่พอกินนะนะ
ครับ
อืมอืม
ตอนนี้พี่ปรับตัวยังไงกับราคายาง
ก็แต่ผมมีหลายอย่างนะผมมีฟาร์มด้วย มีฟาร์มมี ทำอย่างอื่นด้วยอืม
ส่วนนายสุรินทร์สนิละ ชาวสวนตำบลตะกาง กล่าวว่าหลังราคายางตกต่ำตนเองได้ปรับเปลี่ยนอาชีพ จากการปลูกยางพาราไปเลี้ยงเป็ด เลี้ยงวัว เสริมแทนเพื่อเป็นรายได้ ส่วนการแก้ไขของภาครัฐพอจะระดับหนึ่ง แต่หากราคายางยังคงตกต่ำ อาจจะเปลี่ยนการปลูกยางไปทำอย่างอื่นแทน
อ๋อ ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงงัวไป เลี้ยงเป็ดเลี้ยงงัว
แทน
นะฮะ
แทนการปลูกยาง
อ่า
มันพอเลี้ยงครอบครัว
ก็พอพอเลี้ยงได้
กับมาตรการที่เขามารับซื้อยาง
นะฮะ
กับกับโครงการที่เขามาชดเชยราคายางลุงอ่าลุงรู้สึกยังไง
ราคายาง ครับ ก็ดีอะฮะ
ดีดียังไง
ก็พออยู่ได้ครับ
อือฮึ ราคายางตอนนี้มันส่งผลกระทบกับ ลุงขนาดไหน
ก็มัน เคยว่าโลเป็นเป็นร้อยเลยมันเหลือสี่โลร้อยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ ก็แย่ต้องหาอย่างอื่นมาชดเชยกันนะ
คิดจะไปโค่นยางไปปลูกอย่างอื่นไหม
ก็ยังนะฮะเพราะกว่าจะโตมามัน พอปลูกกว่าจะโตมันมันก็ใช้เวลาหลายปีอะ
อือฮึ รู้สึกเครียดไหมครับตอนที่ราคา
นะฮะ ก็มีบ้างนะฮะ ครับผม
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านอุ่นเครื่องกับระยอง เอฟ ซี ทีมจากดิวิชั่นหนึ่ง เสมอ สองประตูต่อสอง เกมการแข่งขัน ตราด เอฟ ซี อุ่นเครื่องกับทีมระยอง เอฟ ซี จากดิวิชั่นหนึ่ง ที่เริ่มเกมตราด เอฟ ซี เปิดเกมบุกใส่ตั้งแต่นาทีแรกจากเลมอนที่กระชากลูกแล้วส่งเข้ากลาง แต่แดนหลังระยองสกัดไว้ได้ ตราดยังคงบุกต่อแต่ทำอะไรไม่ได้นาทีที่สิบระยองบุกขึ้นมาบ้างและลากบอลเข้ากรอบเขตโทษก่อนจะส่งเข้ากลางลูกชุลมุนหน้าประตูภัควัฒน์หัตถาพงศ์ผู้รักษาประตูรับไว้ได้นาทีที่สิบสามระยองได้ฟรีคิกระยะยี่สิบห้าหลาเตะออกมาแล้วภัควัฒน์ปัดลูกออกไปได้ระยองได้เตะมุมและเตะออกมา ก่อนที่จะหม่งออกไป แต่ตราด เอฟ ซี เล่นเร็วทำอะไรกันไม่ได้ที่สุดนาทีที่สิบห้าระยองได้ลูกขึ้นนำตราดหมายเลขเก้าระยองได้ลูก แล้วยิงด้วยเท้าขวาเข้าประตูไปอย่างสวยงามทำให้นำตราดหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนั้นทำเกมระยองทำเกมบุกมากขึ้นแต่ทำประตูเพิ่มไม่ได้ส่วนตราด เอฟ ซี ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นแดนหน้าลงไปเล่นทำให้เกมดีขึ้นและสามารถเปิดเกมบุกได้แต่ท้ายเกมระยองโต้กลับเร็วและเกือบทำได้ สุดท้ายหมดครึ่งแรกตราด เอฟ ซี ถูกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เริ่มควอเตอร์ที่สองแค่สามนาทีระยอง เอฟ ซี ได้ประตูที่สองหลังกองหน้าพาลูกเข้ามาในกรอบเขตโทษผู้รักษาประตูออกมาปัดแล้วพลาดทำให้เข้าประตูไป นาทีที่หกสิบห้าตราด เอฟ ซี รับเกมส่งเลมอนลงปีกขวาขณะที่ระยองเปลี่ยนตัวทีเดียวเจ็ดคน ส่วนนาทีที่หกสิบแปดระยองเกือบได้ลูกที่สามซึ่งมาจากความผิดพลาดของตราด เอฟ ซี ท้ายเกมระยอง เอฟ ซี ได้เปรียบบุกใส่อยู่ฝ่ายเดียวและเกือบทำได้ส่วนตราด เอฟ ซี แม้เปิดเกมบุกบ้างแต่ทำอะไรกันไม่ได้หมด ในควอเตอร์สองตราด เอฟ ซี ถูกระยอง เอฟ ซี นำไปสองประตูต่อศูนย์อย่างไรก็ตามในควอเตอร์ที่สามตราด เอฟ ซี ปรับเกมและสามารถตีเสมอระยองได้ในช่วงท้ายทำให้เปิดบ้านอุ่นเครื่องเสมอกับระยอง เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสอง จังหวัดตราดส่งมอบปลากระตักแห้งและปลาทูแห้งพระราชทานให้กับเยาวชนสองจังหวัดภาคเหนือตามโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน นายชาญศักดิ์ถวิลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นผู้แทนชาวตราดส่งมอบปลากระตักและปลาทูแห้งพระราชทานให้กับนาวาเอกจรัญวียาดีเสนาธิการกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่หนึ่งฐานทัพเรือสัตหีบศูนย์สมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลทัพเรือภาคที่หนึ่งและผู้แทนกองทัพเรือเพื่อส่งมอบไปยังสำนักงานโครงการส่วนพระองค์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก่อนจะนำไปมอบให้กับเยาวชนในสถานศึกษาพื้นที่ ภาคเหนือ นายสุรพงษ์อินทรประเสริฐประธานกลุ่มสมาชิกอาสาป้องกัน ชาติในทะเลจังหวัดตราดเปิดเผยว่าปลากระตักจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลกรัม ปลาทูจำนวน ห้าพัน กิโลกรัม น้ำปลาจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด โหลกะปิ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม และเกลือไอโอดีน จำนวน ห้าพัน กิโลกรัม กลุ่มชาวประมงและกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกัน ชาติในทะเลจังหวัดตราดร่วมกับกลุ่มชาวประมงจังหวัดสมุทรสาครได้น้อมเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศลตามโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนเป็นปีที่ ยี่สิบ แล้ว ต่อมาทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้กับโครงการส่วนพระองค์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีดำเนินการต่อเพื่อเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กในพื้นที่จังหวัดตราดและจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือที่ทรงพระราชทานให้ซึ่งเป็นการช่วยลดการเกิดโรคขาดสารไอโอดีนที่มักพบมากในกลุ่มเยาวชนทางภาคเหนือเนื่องจากปลากระตักเป็นปลาที่มีสารอาหารทั้งโปรตีนแคลเซียมและไอโอดีน รายงานพิเศษอำเภอบ่อไร่แก้ไขปัญหาช้างป่าต้องต่างคนต่างอยู่ ในห้วงระยะเวลาใกล้เคียงกันมีโขลงช้างป่าบุกเข้ามาในพื้นที่ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่และอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดถึงสิบครั้งทำลายพืชผลทางการเกษตรของประชาชนในพื้นที่นอกจากนี้ยังต้องต่อสู้กันเสียชีวิตในสวนผลไม้ของชาวบ้านอีกซึ่งช่วงหน้าแล้ง ช้างป่าจะออกมาหาอาหารกินทำให้ทางอำเภอบ่อไร่ต้องเร่งมาตรการแก้ไข
คือประเด็นสำคัญคืออ่า ต้องแยกนะฮะคนส่วนคนช้างส่วนช้าง นะแต่ถ้าเกิดว่าต้องอยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ย อ่า ผมยังยืนยันฮะว่าอยู่ร่วมกันไม่ได้แน่นอนเพราะช้างไม่รู้เรื่อง นะคนก็ต้องถอย คนถอยเมื่อช้างเมื่อช้างมานะฮะก็คือเดี๋ยวนี้ผมบอกเลยว่า คิดจะไปไล่ช้างเนี่ยมันมันมันไม่มีไม่มีใครที่กล้ากล้ากล้าไปไล่ช้างแล้วเพิ่งมาทราบวันนี้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ช้าง ลงมาบ่อยมากบ่อยมากฮะ บ่อยมากแต่ตอนนี้ว่าประเด็นคือชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้มาแจ้งให้ทางการทราบ นะซึ่งซึ่งอันนี้เป็นปัญหาซึ่งผมบอกเลยว่า อ่าไม่ได้คือจะมาแล้วเราไม่ได้มองถึงความเสียหายอย่างเดียวอย่างน้อยเราก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวของช้าง นะไม่ใช่ว่าพอให้เกิดเรื่องแล้วก็เราค่อยมานั่นกัน
นั่นคือสิ่งที่นายภานุวัฒน์พุทธเกษรในอำเภอบ่อไร่เกรงปัญหาที่จะเกิดขึ้นจึงได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของการขาดแคลนน้ำและอาหาร
ช้างเขา ขาดน้ำซึ่งช่วงนี้จะเริ่มเริ่มขาดน้ำแล้วในตามตามเขาที่อยู่ของเขาก็ลงมามาดื่มน้ำข้างล่าง
นายอำเภอบ่อไร่กล่าวอีกว่าการแก้ไขปัญหาช้างป่าที่เข้ามาในพื้นที่ของประชาชนจะไม่ยอมต่อไป ซึ่งช้างกับคนจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ดังนั้นอำเภอบ่อไร่จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วและนี่คือสิ่งที่อำเภอบ่อไร่แก้ไขปัญหาเรื่องช้างป่า